มาห์มูดอีดนักเตะที่ทรูแบงค็อกนั้นขาดไม่ได้ณตอนนี้นะครับแนวรุกทีมชาติปาเลสไตน์ที่ฟอร์มแรงขึ้นมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนแต่ว่าสไตล์การเล่นของนักเตะโควต้าเอเชียคนนี้เป็นยังไงและเขาไปเรียนรู้ศาสตร์ฟุตบอลที่รอบจัดแบบนี้มาจากไหน สวัสดีครับ นี่คือ TALENT SPOTTER กับผมต้องพุฒิพงศ์นะครับวันนี้เรามาว่ากันที่เรื่องของสโมสร True Bangkok United ภายใต้การคุมทีมของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานนะครับซึ่งเขาได้พาสโมสรยักษ์หลับแห่งนี้ที่ไม่ได้คว้าแชมป์มานานนับสิบ สิบ ปีกลับมาผงาดคว้าแชมป์ไดกินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสาม หลังจากที่เอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สองต่อศูนย์ นะครับซึ่งเป็นการเริ่มต้นก่อนที่ไทยลีกจะเปิดฤดูกาลได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวครับแต่ด้วย character ของทีมนะครับแฟนๆก็อาจจะมองว่าพวกเขาเนี่ยจะรักษามาตรฐานได้ไปจนสุดฤดูกาลหรือเปล่าหลังจากที่การแข่งขันลีกเปิดขึ้นจริงๆนะครับซึ่งแข้งเทพก็ได้แสดงให้เห็นในเกมนัดแรกแล้วนะครับว่าพวกเขาเนี่ยบุกไปถล่มอุทัยธานี สี่ต่อหนึ่ง และก็กลายเป็นจ่าฝูงของเกมประเดิมสนามไทยลีก สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับแต่ถ้าพูดถึง True Bangkok United นะครับพวกเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในฤดูกาลนี้นะครับนั่นคือการปล่อยเฮเบอร์ตี้ ฟาร์นันเดสแล้วก็ณัฐวุฒิสุขสุ่มซึ่งเป็นสองคนที่เล่นในตำแหน่งหน้าเป้านะครับและพวกเขาก็ต้องหาวิธีครับว่าจะหานักเตะคนไหนเข้ามาปรับเปลี่ยนสไตล์การเล่นของทีมที่ไม่มีกองหน้าตัวเป้ามากนักในทีมซึ่งเหลือแค่วิลเลนโมต้าคนเดียวนะครับกองหน้าอย่างวิลเลนโมต้าครับแน่นอนเขาคือตัวอันตรายของ True Bangkok United หาช่องดีจบสกอร์คมแข็งแรงแล้วก็มีความเร็วในระดับหนึ่งนะครับแต่คนที่สำคัญกว่านั้นนั่นก็คือมาห์มูดอีดซึ่งเป็นนักเตะที่ True Bangkok นั้นขาดไม่ได้นะตอนนี้นะครับแนวรุกทีมชาติปาเลสไตน์ที่ฟอร์มแรงขึ้นมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนทำให้เกมรุกของทีมเล่นได้อย่างกลมกล่อมลงตัวในบทบาทที่ได้รับมอบหมายนั่นก็คือ Shadow Striker ครับซึ่งประตูปิดกล่องที่เขาทำได้ในเกมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและการเหมาคนเดียวสองประตูที่เอาชนะอุทัยธานี เอฟ ซี ในเกมนัดแรกของฤดูกาลนะครับนั่นก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามาห์มูดอีดนั้นมีความอันตรายมากขนาดไหนแต่ว่าสไตล์การเล่นของนักเตะโควต้าเอเชียคนนี้เป็นยังไงและเขาไปเรียนรู้ศาสตร์ฟุตบอลที่รอบจัดแบบนี้มาจากไหนไปติดตามกันได้ในคลิปนี้นะครับแต่ก่อนที่จะติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรานะครับและท่านใดที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ในรูปแบบของบทความนะครับสามารถติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท thinkcurve ดอท ซี โอ ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับเอาละครับเราไปหาคำตอบกันดีกว่านะครับว่ามาห์มูดอีดนั้นมีดียังไงมาห์มูดมีเชื้อสายเป็นชาวปาเลสไตน์ครับแต่เกิดที่เมืองไนโคปิงประเทศสวีเดนเหมือนกับนักเตะหลายต่อหลายคนในชาติแถบตะวันออกกลางที่ครอบครัวมีการย้ายถิ่นฐานไปตั้งรกรากยังประเทศที่เจริญแล้วเพื่อหลีกหนีภาวะสงครามเศรษฐกิจและการเมืองที่มีโอกาสส่งผลต่อคุณภาพชีวิตในระยะยาวเขาเติบโตและฝึกฟุตบอลที่แดนไวกิ้งซึ่งสโมสรแรกที่รับเขาไปเป็นเด็กสร้างก็คือฮัมมาบี้ทาลังในปี สอง องพันสิบเอ็ด และปีต่อมามามูดก็ได้รับสัญญาอาชีพฉบับแรกหลังย้ายไปอยู่กับวาซาลุน ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ย้ายกลับไปเล่นให้กับทีมที่เมืองเกิดอย่างไนโคปิ้งบิสซึ่งนับว่าเป็นต้นสังกัดที่เขาค้าแข้งด้วยนานที่สุดในช่วงแรกเลยนะครับ ผลงานของเขากับไนโคปิ้งบิสถือว่าน่าประทับใจไม่น้อยลงสนามไป ห้าสิบ เกม ทำไปถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูกับอีก สิบแปด แอสซิสต์และกลายเป็นบันไดก้าวสำคัญให้เขาขยับไปอยู่กับทีมในลีกรองอย่างแอดวิดาเบิร์สซูเปอร์เรเทนและคามาออสเวนคานในเวลาต่อมา อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อมามูดต้องเล่นในลีกสูงสุดกับคามาฟอร์มของเขาไม่น่าประทับใจเท่าไหร่จนมีการปล่อยออกไปให้กับทีมอื่นๆยืมตัวในปี สองพันสิบแปด อาทิมอนจาลาเดนในลีกนอร์เวย์และกาอิสในลีกสวีเดนแต่ผลงานก็ยังไม่มีทิศทางว่าจะกระเตื้องขึ้นครับตั้งแต่เริ่มต้นเล่นฟุตบอลมานะครับมามูดเนี่ยไม่เคยยิงเกิน สิบ ประตูเลยแม้แต่ซีซั่นเดียวแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาก็ไปหาความท้าทายใหม่ๆนะครับไปเล่นกับเปอร์เซบายาในลีกอินโดนีเซียแล้วก็ได้ลงสนามแค่ สอง นัดยิงไป หนึ่ง ประตูเท่านั้นครับจากนั้นมามูดก็เลือกที่จะย้ายทีมไปยังแถบตะวันออกกลางด้วยการเล่นให้กับอัลเมไซเมียของกาตาร์นะครับแล้วก็อัลมูฮารักของบาเรนแต่ผลงานก็ไม่มีอะไรให้น่าจดจำสุดท้ายปลายทางของเขาก็มาบรรจบกับไทยลีกด้วยการย้ายมาอยู่กับหนองบัวพิชยะในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนจะมาลงเอยกับ True Bangkok United ในปี สองพันยี่สิบสอง ครับแม้ว่าดีลของมามูดที่ย้ายมาอยู่กับแบงคอกดูจะน่าสงสัยในเรื่องคุณภาพฝีเท้าไม่น้อยเพราะถ้าหากวัดจากสถิติที่ผ่านมาผลงานของเขาอยู่ในระดับทั่วไปค่อนข้างไปทางล่างแต่เพียงแค่ซีซั่นแรกของเขาในฐานะขุนพลแข้งเทพมามุดก็กดประตูรวมทุกรายการไปถึง สิบสอง ลูกและเป็นครั้งแรกในอาชีพของเขาที่ยิงแตะเลข สอง หลักในซีซั่นเดียวมามุดรู้ดีครับว่าการย้ายมาอยู่กับทีมใหญ่อย่าง True Bangkok United ซึ่งมีองค์ประกอบครบครันเป็นจังหวะชีวิตที่เขาควรจะไขว่คว้าโอกาสนั้นไว้และเขาก็ไขว่คว้าจริงๆครับแต่ว่าเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับทีมใหม่สภาพแวดล้อมใหม่ๆเพื่อนร่วมทีมใหม่มันอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับมามูดอธิบายลักษณะนิสัยของตัวเองเอาไว้ชัดเจนว่าชีวิตนอกสนามนั้นเป็นคนง่ายๆสุภาพและใจเย็นแต่ในสนามนั้นเป็นผู้เล่นที่จริงจังเกินร้อยต้องการพาทีมชนะเท่านั้นด้วยการพยายามทำทุกวิถีทางไม่ว่าจะเป็นการยิงประตูหรือแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมหลังจากที่มามูดได้พบปะพูดคุยกับสตาฟและเพื่อนร่วมทีม True Bangkok ครับเขาไม่ได้คาดหวังให้การปรับตัวกับทีมใหม่นั้นลงล็อกแบบทันทีทันใดต้องใช้เวลาศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับแท็กติกรวมไปถึงองค์ประกอบรอบด้านอย่างครอบคลุมเพราะตัวเขาเชื่อว่าการเร่งให้ทุกอย่างมันเร็วเกินไปอาจเป็นการกดดันตัวเองจนหลงทางได้การขาดหายไปของวาเดอร์ลุยส์แนวรุกตัวสำคัญชาวบราซิลของ บี ยู ทำให้โค้ชแบนต้องปรับหมากใช้นักเตะที่ทดแทนกันได้อย่างรุ่งรัฐภูมิจันทึกในจังหวะการสร้างสรรค์เกมแดนบนโดยมีทางวิลเลนโมต้ายืนค้ำเป็นหน้าเป้าส่วนบทบาทของมามูดไม่ต่างกับตัวฟรีในแดนหน้าครับแม้ว่าตำแหน่งประจำการตามหน้ากระดานคือกองหน้ากึ่งปีกฝั่งซ้ายก็ตามหน้าที่สำคัญของมามูดคือการคอยหาพื้นที่ว่างหลังลายแนวรับคู่แข่งคอยรอรับบอลจากแดนกลางหาจังหวะกระชากฉีกแนวรับหรือสอดเข้าพาพื้นที่อันตรายในการทำประตูซึ่งถือว่าประสบการณ์ของเขาที่ผ่านมาแสดงให้เห็นแล้วว่ารอบจัดจริงๆครับสถิติยิงสองประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ในเกมกับอุทัยธานีนะครับมาแสดงให้เห็นพิษสงของมามูดอิดแล้วว่าเขาเล่นเป็นยังไงนะครับการหาช่องการวิ่งเข้ามุมอับหลบสายตาของแนวรับนะครับการหาช่องเข้าทำประตูหรือว่า การดวลกับคู่แข่งหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับแน่นอนว่าแบงคอกที่กล้าเปลี่ยนสไตล์การเข้าทำของทีมมาเน้นที่จังหวะฉับฉวยโจมตีรวดเร็วเฉียบคมการมีนักเตะที่เล่นในบทบาท Shadow Striker นักล่าประตูที่ต้องมีจุดเด่นเรื่องความจมูกไวคงไม่มีใครเหมาะไปกว่ามามูดในตอนนี้ฟอร์มการเปิดตัวของมามูดในฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าร้อนแรงมากครับแต่ว่ามันก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งที่โค้ชแบนเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนมาเล่นแผนใหม่แล้วก็วางบทบาทใหม่ของเขาซึ่งถ้าคนที่ไม่เข้าใจเกมอย่างถ่องแท้เนี่ยจะไม่สามารถเล่นได้แบบนี้นะครับหรือว่าอาจจะทำให้ผลนั้นกลายเป็นลบมากกว่าบวกก็ได้ครับอย่างไรก็ตามมามูดแสดงให้เห็นตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของแข้งเทพไว้อย่างชัดเจนว่าตัวเขาวางเป้าหมายมาที่นี่เพื่ออะไรแล้วจะพยายามด้วยวิธีแบบไหนซึ่งเขาเคยบอกครับว่าถ้าคุณยิ่งได้ซ้อมกับทีมเร็วมากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งจะทำให้คุณปรับตัวและเป็นส่วนหนึ่งของทีมได้ง่ายขึ้นดังนั้นเขาจึงอยากเรียนรู้แท็กติกเรียนรู้ทุกอย่างรวมไปถึงแนวทางที่โค้ชต้องการให้เขาเล่นเขาจะทำให้ดีที่สุดทำทุกๆอย่างที่ทำได้เพื่อช่วยทีมคว้าถ้วยรางวัลเพื่อให้แฟนบอลภูมิใจและมีความสุขผลงานของมามูดที่ผ่านมาในซีซั่นก่อนนะครับแล้วก็สองเกมแรกของฤดูกาลนี้ที่ผ่านมาทั้งไดกินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพรวมถึงการเปิดไทยลีกนัดแรกที่ตัวเขาเนี่ยมีส่วนร่วมกับประตูทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับสามารถเรียกความมั่นใจให้กับมามูดได้อย่างแน่นอนในวัย สามสิบ ปีครับมามูดยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกสักระยะหนึ่งนะครับโดยเรื่องของการรักษาระยะรักษามาตรฐานของตัวเองในการเล่นและต้องมาดูกันครับว่าเขาจะพาแข้งเทพบินได้สูงขนาดไหนแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเขาพาแข้งเทพบินไปได้สูงแบบนี้และเขาก็ยังเล่นได้แบบนี้ต่อไปความสำเร็จของสโมสร True Bangkok United ถ้วยเมเจอร์น่าจะมีให้เขาได้ชื่นชมเหมือนที่เขาตั้งใจไว้และทั้งหมดนี้คือ TALENT SPOTTER กับผมต้องพุฒิพงศ์นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับและท่านใดที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ในรูปแบบของบทความนะครับสามารถติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท thinkcurve ดอท ซีโอ นะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ